ยอดเหล็กเพชรป้องกันแชมป์วิกแอร์เจอตะเภาแก้วนัดชิงศึกกาลครั้งหนึ่งไฟต์ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor Phattanachai ครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวิรศักดิ์เล็ก Sor Phattanachai อัปเดตข่าวสารวงการมวยทาง YouTube กับช่อง YouTube Sor Phattanachai ครับแน่นอนมวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับไฟนั้นก็ตะเภาแก้วเนี่ยเดินบี้ตั้งแต่ยก2นะครับบี้ติดๆแล้วก็แทงเข่าชนะยอดเหล็กเพชรมาแบบสวยงามครับส่วนยอดเหล็กเพชรเองก็ต้องบอกว่าไฟนั้นก็อาจจะซ้อมยังไม่ค่อยดีนะครับหลายคนบอกว่าอย่างนั้นหากซ้อมดีๆนั้นน่าจะสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเรทเปิดมาเขาก็เป็นต่อราคาแรงอยู่เหมือนกันนะครับด้วยดีกรีหรืออะไรต่างๆครับตะเภาแก้วสิงห์มาวินได้คิวชิงแชมป์รุ่น140 ปอนด์เวทีราชดำเนินกับยอดเหล็กเพชรอจริยะเจ้าของแชมป์นะครับอาจจะเป็นนัดชิงในศึกกาลครั้งหนึ่งไฟต์ by สิงห์มาวินครับวันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์เพราะทางเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินนะครับได้คุยกับเฮียตี799ไว้แล้วสำหรับคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้ว1ครั้งตะเภาแก้วพลิกชนะที่ราชดำเนินแต่เฮียตียังข้องใจครับเพราะว่าวันนั้นยอดเหล็กเพชรซ้อมมาไม่ดีหากเจอกันอีกทีสนุกแน่นอนครับไปพูดถึงตะเภาแก้วสิงห์มาวินหน่อยนะครับตะเภาแก้วสิงห์มาวินชื่อเล่นชื่อน้องแท็กนะครับอายุ 19 ย่าง 20 ปีเจ้าของส่วนสูง 175 นะครับ 73-75 เซนติเมตรเป็นมวยถนัดขวาจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับเป็นค่ายแรกของเขาเลยนะครับเพราะว่าค่ายเดิมก็เป็นอยู่ค่ายจำป่าบอนนะครับเป็นมวยประเภทสูงยาวเข่าแทงแหลมครับมีลูกเตะขวาแรงนะครับล็อกรัดตีเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยคือลูกตื้อของเขานะครับเป็นลูกตื้อที่ดีมากๆตื้อไม่หยุดตื้อไม่หย่อนแล้วก็มีคางที่แข็งแรงครับฟอร์มหลังของตะเภาแก้วสิงห์มาวินก็ต้องบอกว่าสวยหรูนะครับเพราะเขาสามารถเอาชนะแสงมณีสกาแฟมวยไทยมาได้ซึ่งแสงมณีก็ดูดีกรีถึงขั้นยอดมวยเลยนะครับย้อนกลับไปอีกในศึกมวยไทยเจ็ดสีเขาชนะเฟอร์รารี่แฟร์เทคมีเสมอศิวกรนะครับย้อนกลับไปปี 63 ไฟนั้นก็แพ้น็อกยกที่ 3 ให้กับ1อเล็กจิตเมืองนนท์ครับแล้วก็ย้อนกลับไปให้อีกแล้วกันนะครับไฟนั้นเป็นการชกในศึกเพชรเจ้าพระยาครับวันที่ 15 เดือนตุลาคม 2563 ครับตะเภาแก้วสิงห์มาวินก็เอาชนะยอดเหล็กเพชรอจริยะนะครับวันนั้นพิกัด 138 ต่อ 139 นะครับยอดเหล็กเพชรต่อให้ 1 ปอนด์ครับก็ตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับเอาชนะคะแนนมาได้ในไฟนั้นมาดูเจ้าของแชมป์กันบ้างนะครับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับอายุ 27 ปีเจ้าของส่วนสูง 162 เซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทต้องบอกว่าเตะขาต่อยหมัดนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99เป็นแชมป์รุ่นไลท์เวทลุมพินีนะครับดีกรีของเขาแล้วก็มีแชมป์ของราชดำเนินด้วยฉายาก็มีจากค่าย799ครับหรือไม่ก็ยอดเหล็กเพชรอแสงทวียอดเหล็กเพชรสอสมหมายหรือว่าถ้าเป็นสมัยผมเป็นเด็กนะอยู่กับยอดเหล็กเพชรหรือว่าดูมวยที่ร้อยเอ็ดก็เป็นน้องแนทศิษย์วัดแจ้นะครับอาวุธเด็ดของเขาในช่วงนี้ก็จะมีลูกศอกนะครับแล้วก็การเดินเตะไปที่เดินเตะเรื่อยๆนะครับค่อยๆสะสมถามว่าบู๊ไหมก็ช่วงหลังๆก็ไม่ได้บู๊เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าก็ยังคงความเก๋าแล้วก็ความหนักแรงของอาวุธเอาไว้ได้อยู่โดยเฉพาะลูกเตะย้อนดูฟอร์มหลังของยอดเหล็กเพชรกันบ้างครับก็มีแพ้คะแนนก้าวหน้านะครับพีเคแสนชัยแล้วก็ชนะคะแนนกุหลาบดำสจเปียกอุทัยย้อนกลับไปอีกแพ้คะแนนเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์ย้อนกลับไปอีกนะครับในศึกพิทักษ์ธรรมเขาชนะน็อกยก2ปราบศึกซีโอปอ ย้อนกลับไปมวยไทย7สี ยอดเหล็กเพชรก็แพ้คะแนนเฟอร์รารี่แฟร์เทคย้อนกลับไปอีกต้นปี 63 ครับเขาก็ชนะคะแนนเสกสรรสอสมหมายครับแล้วก็อย่างที่บอกกันศึกเพชรเจ้าพระยาเนาะยอดเหล็กเพชรเนี่ยแพ้ตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับกลับไปพูดถึงในศึกของเพชรเจ้าพระยานะครับที่ยอดเหล็กเพชรเคยต่อน้ำหนักให้ตะเภาแก้วสิงห์มาวิน1ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนไปไฟนั้นยกที่1ก็ยังดูไม่ออกแล้วครับตั้งยอดเหล็กเพชรต่ออยู่มันสักต่อเยอะอยู่ประมาณสัก 3-1 ก็มีนะครับได้ยินนะ3เพราะว่านั้นผมจำได้ผมไปดูที่เวทีนะครับมวยคู่นี้นะครับผมก็มีโอกาสได้ไปดูทั้งการชกจริงในเวทีแล้วก็บรรยากาศการชั่งน้ำหนักตอนเช้าๆด้วยครับต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สร้างเสียงฮือฮาพอสมควรแล้วก็เป็นไฟแจ้งเกิดของตะเภาแก้วสิงห์มาวินด้วยครับเพราะว่าตอนนั้นก็อาจจะยังไม่ได้ดูบึกบึนแข็งแรงขนาดนี้นะครับไปใหม่ๆเลยก็โอ้โหเซียนตั้งต่อกันยอดเพชรต่อ 3-1 นะครับประมาณนี้เลยนะครับราคายก1นะแต่ว่าหลังจากนั้นครับตะเภาแก้วก็เดินแล้วครับเดินใช้พลังเข่าใช้พลังลูกตื้อครับเดินบูเบียดสู้ตีตั้งแต่ยก2แล้วก็ตีเรื่อยๆไม่หยุดเลยครับแบบโอ้โห ผมเป็นยอดเหล็กเพชรเนี่ย ช่วงหลังๆโดนแทงมันถึงหน้าอกเลยนะครับผมก็ยังเสียวแทนยอดเหล็กเพชรเลยครับในไฟนั้นผมอยู่ในเวทีโอ้โห รู้สึกเจ็บจี๊ดไปหมดครับพอมาถามก็ รู้สึกว่าก็อาจจะเป็นการวางเกมวางแผนด้วยนะครับเพราะว่าตะเภาแก้วนั้นวางแผนดีครับเดินตั้งแต่ยก2ไม่ได้รีรอไม่ได้รอดูจังหวะถ้าอยู่วงนอกนานๆยอดเหล็กเพชรเตะแน่นอนครับผมว่าถ้าโดนเตะเข้าไปก็อาจจะอยู่ยากครับแต่ว่าไฟนั้นตะเภาแก้วทำได้ดีกว่าใครที่ได้ดูก็น่าจะพอทราบกันนะครับครั้งนี้ภาคที่2จะเป็นอย่างไรส่วนตัวผมนะครับมองว่าตะเภาแก้วเนี่ยโอ้โหถ้าเขาฟิตดีๆนะ ตอนนี้เขาก็ไม่ธรรมดาแล้วครับเพราะว่าล่าสุดได้คุยกับน้องตะเภาแก้วเนี่ยไอ้เจ้าแท็กมันก็บอกว่าเริ่มฝึกฝีมือแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเขาสามารถยก1ยก2เขาเสมอหรือว่ายืนคุมได้นะเขาจะเหลือแรงเอาไว้เพื่อที่จะเดินยก3ยก4ยก5ได้แบบเต็มยกก็อาจจะมีแรงในการเร่งมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าหากเขาดูแล้วยืนแล้วสู้วงนอกไม่ไหวเขาอาจจะบุกเข้าไปเลยนะครับไฟนี้เนี่ยถ้าตะเภาแก้วเดินบีเดินบูตั้งแต่ต้นๆผมว่าก็มีสิทธิ์ชนะไปเลยนะครับดีไม่ดีอาจจะเป็นหนังม้วนเดิมเลยก็ว่าได้ส่วนยอดเหล็กเพชรหากอยากจะชนะในไฟนี้ครับย้อนกลับไปไฟล่าสุดที่เขาชกกับน้องเบียร์ใช่ไหมครับชกกับก้าวหน้านะครับก็คือผมว่ายอดเหล็กเพชรออกอาวุธยังน้อยอยู่นะครับอาวุธอาจจะหนักแรงจริงมีความเก๋าจริงแต่ถ้ายอดเหล็กเพชรขยันออกขยันออกแล้วก็แบบออกได้เยอะๆกว่านี้ครับผมว่าโอ้โหถ้ามาในบรรยากาศนั้นนะยอดเหล็กเพชรก็ไม่เป็น2รองใครนะครับเขาก็1ในตองอูเหมือนกันเตะแรงๆได้สักโอ้โหแบบป้าบเตะแข้งเนาะลองคิดภาพยอดเหล็กเพชรออกอาวุธเยอะๆออกอาวุธขยันขยันแบบเสกสรรดูนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเอาเป็นว่าออกอาวุธเยอะเท่าเสกสรรแต่ว่าความแรงเป็นยอดเหล็กเพชรอย่างเงี้ยครับมีถึงน็อกเลยนะผมคิดว่านะถ้ายอดเหล็กเพชรชนะคงชนะน็อกไปได้เลยส่วนเรื่องคะแนนเนี่ยถ้าตะเภาแก้วไม่เจ็บไม่ยุบไม่ย่นนะผมว่ายอดตะเภาแก้วก็โอ้โหเดินบี้เดินตีแล้วก็ยอดตะเภาแก้วเนี่ยน่าจะชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ว่ามวยคู่นี้จะชกกันในเชิงไหนมาหนังม้วนเดิมหรือเปล่าตะเภาแก้วจะชนะต้องทำอย่างไรยอดเหล็กเพชรจะชนะต้องทำอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอยกดไลค์ให้ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป นี่น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายปีนะครับวันที่ 31 เดือนธันวาคม พอกันไหมปีหน้าครับ ขอบคุณที่คอยกดไลค์ให้กันเสมอมานะครับจากช่องเล็กๆ จากช่องที่คนเคยติดตาม 1,000 2,000 ในวันนั้นนะครับ วันนี้ก็ก้าวเข้ามาอีกขั้นนะครับ ขอบคุณจริงๆที่อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนชื่นชอบในสิ่งเดียวกันครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับขอบคุณหลายๆครับ